สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalita Sjo ค่ะ วันนี้นะคะเรามาแคมปิ้งกันแล้วก็ระหว่างทางเราแวะซื้ออาหารนะคะ อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ ที่เขาทอดสำเร็จรูปแล้ว เป็นไก่เหมือนพวก เค เอฟ ซี นะคะ อันนี้ยี่ห้อป๊อปอายนะ แล้วก็มีเอ่ออะไรเนี่ยมักกะโรนีชีสนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นโคสลอนะคะ ก็เอาไว้ทานเผื่อหิว เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงนะ เราต้องกางเต็นท์กัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ทานข้าวกันกี่โมง ตอนนี้ก็ปาไปเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ อาจจะถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าจะรีบกางเต็นท์แล้วก็ได้พักยาวเลยนะ
But you can see me.
พร้อมไปต่อแล้วนะคะ How long gonna take to the camp honey?
Ah, maybe an hour.
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงถึงจะถึงแคมป์นะ ไปถึงตอนนี้เที่ยงครึ่งนะ คะ น่าจะถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง
I'm trying to get
เราเข้ามาถึงปากทางเข้าแคมป์แล้วนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก เขามาเล่นน้ำกัน ตรงนี้เป็นน้ำเอ่อเป็นแม่น้ำนะคะ เนี่ยที่เราจะมากัน ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้มาหรือเปล่านะคะ แต่พรุ่งนี้มาแน่นอน คนเขามาจอดรถเล่นน้ำกันนะคะ
So beautiful.
บางคนเขาก็มาแค่ไปไปเช้าเย็นกลับนะคะ
No overnight camping.
อือฮึตอนนี้เรารอเช็คอินอยู่นะคะ แล้วก็มีคนอ่าเราจองออนไลน์ไว้นะคะ ถึงเวลาเนี่ยเราก็ต้องมาจอดรถแล้วก็เช็คอินที่บูธอันนี้นะคะ
No, first time.
That's fun. So at the stop sign, you're gonna take a left, then a right, and then a left.
Uh-huh.
It's just left, right, left.
Left, right, left.
Mm-hmm.
Okay.
Left, right, left.
You'll it'll you'll just follow the loop in Mineral to your site number. Um, lots of information, but Rich and Brenda in site one thirty-two in Thetis are the camp host for Mineral as well. So if you need anything near Thetis, okay.
Okay. Okay. Thank you very much.
Yeah, have a good day.
All right, you too.
ช่วงนี้นะคะ เมื่อกี้คุยกับคนที่เขาดูแลแคมป์เขาบอกว่าถ้าไม่จองช่วงเนี้ยก็คือจะไม่มีว่างเลย แล้วก็ถ้ามาตอนเช้าเรามารอที่ว่างที่คนเขา cancel อ่ะ มันยากมากๆ เพราะว่าช่วงเนี้ยแคมป์จะเต็มทุกวันเลยนะคะไม่วันธรรมดาก็เต็มนะ เพราะว่าช่วงปิดเทอมด้วย แล้วก็ช่วงหน้าร้อนคนจะมาเล่นน้ำกันนะคะ
Left.
กำลังตามหาที่พักอยู่นะคะ <laughs> เมื่อกี้คนที่เขาดูแลเขาบอกทางมาให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไม่แน่ใจว่าครอบครัวของเพื่อนชาลิต้าเขามากันหรือยังนะตอนนี้
Right.
Mineral Creek. Yep, eighty-eight to one fourteen.
โอเค เนี่ยตรงนี้เขามีป้ายบอกนะคะว่าเอ่อแคมป์ที่ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ one way อะไรลูก
Max's bed.
อ๋อ มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งเต็นท์เลยนะ เพื่อนชาริต้าบ้านเพื่อนชาริต้ายังไม่มานะคะ จัดแจงที่ให้ลูกชาย
Max,
ที่อยู่ให้ลูกชายก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราทุกคนจะต้องช่วยกัน set up เต็นท์
where's his toy?
ตรงนี้ก็มี fireplace นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ให้จุดไฟ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วนะ ถ้าอากาศเย็นเขาจะอนุญาตให้จุดนะคะ เขากลัวไฟไหม้ป่านะ ถ้าใครฝ่าฝืนก็มีโทษนะคะ ก็เรายังไม่แน่ใจเลยอะเต็นท์เราใหญ่เหมือนกัน ไม่แน่เราอาจจะกางตรงนั้นนะคะ เพื่อนชลิต้ามาก็อาจจะมากางตรงนี้ได้นะ เราไม่รู้ว่าเขาเต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่นะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวมาดูถ้าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องกางเต็นท์ติดกันเลยนะ เราจะอาจจะกระเถิบกระเถิบมาฝั่งนี้หน่อย
Giant carpet coming through.
โอเคลูก เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปช่วยดาเลนขนของก่อนนะคะ
Can you help me?
นี่จอดรถได้สองคันนะ ดาเลนเขาเว้นที่ไว้ให้ อ้าว อะไรล่ะลูก เอาวางไว้ตรงต้นไม้ได้ไหม อ่ะ
It's so heavy.
หมวกหล่นแล้ว อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเต็นท์สำหรับ อ่า กางตรงโต๊ะทานข้าว จริงๆไม่ต้องกางเต็นท์อันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวถามดาเลน ของเยอะมากเลยดูดิ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปยกของขนของลงรถก่อนนะคะ
We got chalk. Are we allowed to play chalk around?
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ครอบครัวเพื่อนชลิต้ามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เรากะว่าจะหาอะไรทานรองท้องกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆ เด็กๆอยากลงไปเล่นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทัวร์ในเต็นท์แป๊บหนึ่งนะคะ ก็เต็นท์ของเราก็เต็นท์อันนี้นะคะ เรา จะปูที่นอน แล้วก็มีถุงนอน แล้วก็มีกระเป๋าเดินทางนะคะ ที่อุปกรณ์ที่อยู่ในเต็นท์นะ ก็จะมีแค่นั้นนะคะ รอบนี้เราลืมเอาผ้าปูที่นอนมานะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มีถุงนอนกันคนละผืน โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ที่นอนก็เป็นที่นอนแบบเป่าลมธรรมดาเลยนะคะ ส่วนกระเป๋าเดินทางก็มีของชัยต้าของเราของดาเลนมีกันคนละใบนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทานอาหารว่างนะ แล้ว ก็
To have my phone on because it's searching for the signal and stuff, but.
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันค่ะ
Red light.
Hmm? He flops. Hey, look. To go through the water.
Um, you go right around the corner here and you just follow this road.
Do any of you need to go potty? Ladies?
เบบลูก
Good boy, man.
สำหรับครั้งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะที่เรามาแคมปิ้งแล้วก็บริเวณแคมป์อะเขามีน้ำให้เล่นนะคะ ปกติแล้วจะเป็นน้ำในลำธาร ถ้าเป็นน้ำในลำธารน่ะ น้ำจะเย็นแล้วก็หนาวมากๆนะคะ แต่ว่ารอบนี้เป็นแม่น้ำแล้วก็สามารถเอาห่วงยางลงไปเล่นได้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าน้ำจะเย็นหรือเปล่านะ เก่งมากเลยถือเองด้วย ให้หม่ามีช่วยไหมล่ะ ไม่เอาเหรอ <laughs> มันอันใหญ่มากเลยนะลูก
I got the biggest one.
แต่มันไม่หนักใช่ไหม
It's heavy.
หนักเหรอ
It has handles.
<laughs>
I don't want to be in the back.
There's stuff.
ไป
Down there.
เอาดิสิ
Here? Can I put the floaty in the water?
Uh, watch your weight.
Okay. Like right here?
Yeah.
Okay.
A good one because it's mesh there. She can sit in it.
Yeah, we can get our shoes off first. What do you think?
แบบ
Fun is?
ใจต้าลูกตกน้ำเหรอ
Yeah.
อ๋อ
Yeah.
Yeah.
เปียกลูกมานี่มาลงมานี่ลูก Here we go. Here we go.
Does Max like the water?
อ่าฮะ Come here, Max. โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Is that fun? You gotta wash your face. You gotta wash your face. Oh, look at you go, buddy. Yeah. There you go. <laughs> I'm on one. I'm on one end. Oh yeah.
โอ้ยโอ้ย ไปแล้ว ไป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 เลย ไปเลย
Yeah, look at the puppy.
เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนหิวมากมาถึงแคมป์นี่รีบอุ่นอาหารทานกันเลย แล้วก็บ้านเพื่อนของชาลิต้าเขาทำอาหารมานะคะ แล้วก็มาอุ่นที่ที่แคมป์นะ ส่วนเรานะคะก็มีไก่แล้วก็ตอนแรกว่าจะผัดผักแต่ว่าอาหารเยอะมากแล้วนะคะ ก็เลยเก็บไว้ทานมื้ออื่นดีกว่า หรือไม่ก็เอาไว้ทานมื้อกลางวันของพรุ่งนี้นะคะ พอทานข้าวเสร็จแล้วเด็กๆก็มาเล่นเป่าเป่า บับเบิ้ลกันนะคะ
No.
ก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งอ่ะ พอเริ่มมืดแล้วอ่ะ เราก็เข้านอนบ้านนี้เข้านอนเร็วมาก
Okay.
สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งเขาก็เข้านอนกันแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะจะทำคลิปต่อ เพราะว่าวันนี้เป็นแค่วันแรกนะ ไปถึงกางเต็นท์แล้วก็ไปเล่นน้ำกลับมาทานข้าวหมดวันแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะไปเล่นน้ำกันทั้งวันเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
And then three o'clock for a guy taxi. Uh, I'm not that late.